สวัสดีเพื่อนๆ ว้าววันนี้อากาศสดชื่นจริงๆเลย ว่าแต่เพื่อนๆของฉันหายไปไหนกันหมดนะ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนหายไปไหนนะ
มาแล้วมาแล้วฉันมาแล้วเอาเจ้าแมวสองสี ตื่นเช้าเหมือนกันนั่นเราน่ะ ใช่เลยใช่เลย ฉันตื่นเช้ามากเลยแต่เนี่ยเธอมานั่งทำอะไรตรงนี้หรอ โอ้ฉันนั่งมาตั้งนานแล้วนั่งตั้งแต่เช้าจนตอนนี้เห็นไหมล่ะพระจันทร์ขึ้นแล้วเนี่ยมืดแล้วเนี่ย เออนั่นสิ ทำไงกันดี ไปเข้าไปนั่งเล่นในบ้านฉันดีกว่า ไหนบ้านเธอล่ะ ยังไงหันไปดูสิ อ๋อว้าวนั่นบ้านเธอเหรอ ไปสิฉันอยากเข้าไปข้างในดูซิว่าบ้านเธอน่ะจะมีอะไรบ้าง จะน่านอนเหมือนบ้านฉันไหม โอ้ไม่อยากจะคุยบ้านฉันนะมีที่นอนใหญ่มากเลยที่นอนนะฉันก็นอนคนเดียว เนี่ยเหรอ ว้าวโอ้ที่นอนเธอนี่มันนุ่มจริงๆเลยนะฉันขอกระโดดหน่อยได้ไหมล่ะ ตามสบายเลย ว้าสนุกจริงๆเลยแล้วมีห้องไหนอีกไหมล่ะพี่หมี แม่เจ้าแมวสองสีนี่ได้คืบจะเอาศอกนะ ได้สิเดี๋ยวฉันจะพาไปดูห้องอื่นฉันก็ยังมีห้องนั่งเล่นห้องอ่านหนังสือมีห้องมากมายบ้านฉันน่ะ จริงเหรอจริงเหรอไหนอะไหนอะพาไปพาไปเร็วๆฉันอยากจะออกจากห้องนี้ไปดูห้องอื่นว้าวนี่เหรอห้องนั่งเล่นใช่เป็นไงล่ะสบายไหมล่ะมีโซฟายาวเหยียดเลยเห็นไหมนี่ทีวีจอยักษ์ โหบ้านเธอนี่มันสุดยอดจริงๆเลยฉันน่ะตื่นเต้นมากเลยอะบ้านพี่หมีนี่สุดยอดเลยหลังใหญ่ใหญ่หลังโตมากเลย เป็นไงล่ะฉันบอกแล้วเฮ้อว่าแต่เพื่อนมันหายไปไหนกันหมดเนี่ยฉันมานั่งคุยกับเธอสองคน เฮ้อ เออนั่นสิตอนนี้ฉันก็เริ่มหิวแล้วเดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนดีกว่าแม่ฉันต้องหากับข้าวไว้ให้กินแล้วแน่เลยเอามาแป๊บเดียวก็จะไปแล้วเหรอคิดว่าจะนั่งอยู่ด้วยกันนานๆไม่อะไม่อะฉันอยากไปแล้วออกไปส่งหน่อย อ่ะงั้นโชคดีนะ มีโอกาสก็ไว้กลับมาเล่นที่บ้านฉันใหม่นะฉันเหงาเหงาเพื่อนฉันหายหมดเลยไม่รู้ไปไหนหมดแล้วเนี่ยได้เลยเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะฉันจะมาหาใหม่นะบ๊ายบายไปละ